โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่าสัตว์เลี้ยงอัพยังไงนะครับ โอ้ตอนนี้พลังระดับโลกเข้าไปอยู่ 500,000 แล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนไปอันนี้ขอส่องอันดับสูงๆก่อนนะครับ เนี่ยครับ ฉมวกหรือปืนดาวนะครับ เขาน่าจะแก้แล้วเนาะ ปีกอันดับ1นะครับ ก็อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ของค่อนข้างเต็มพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่า skill ของแต่ละตัวนะครับ ทำยังไงถึงจะอัพ ขึ้นไปได้นะครับ ก็ สามารถอัพได้โดยใช้ตัวซ้ำนะครับ ก็อย่างเช่นผมจะอัพตัวนี้ขึ้น skill เป็นเลเวล2เลเวล3นะครับ ก็ต้องหาตัวซ้ำมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปลดล็อกครับ ตอนนี้คือมี skill เดียวนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง Legend เขาจะมีอยู่2 skill นะครับ เวลาอัพเราก็ต้องวัดดวงกันนะครับว่าเขาจะไปลง skill 1หรือ skill 2นะครับ โอเค แต่ถ้าคุณมี skill เดี่ยวนะครับ เขาก็จะไปลงอยู่ skill เดี่ยวแน่นอนนะครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นมาโชว์ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปปุ๊บเขาจะเขียนบอกเลยครับ อัพ skill แล้วก็กดอัปเกรดไปครับ นี่ครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นเลเวล2ครับ แบบนี้ครับ กดอัปเกรดไปครับ นี่ครับ skill ก็จะเพิ่มเป็นเลเวล3นะครับ แบบนี้เลย ก็สัตว์เลี้ยงระดับ Legend นะครับ ก็จะมี ปีศาจทักษะนะครับ ระดับสีทองเนาะ ตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง อ๋อ มีอยู่ ตัวอย่างจะอยู่ตรง คราฟนะครับ ไอเทมอื่นๆ อ๋อ ตรงนี้เป็นกุญแจนะครับ ไม่มีให้ดูเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จำผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ในสมุดก็ไม่มีเขียนบอกด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามีอยู่ 2 วิธีนะครับในการอัปเกรดขึ้นนะครับ ก็จะมีปีศาจทักษะสีตัวสีแดงนะครับ เป็นเหมือน ลูกกลมๆซัสกิบัสนะครับ รูปร่างก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่เป็นตัวสีแดงนะครับ มีเขาเนาะ สามารถอัพ สัตว์เลี้ยง Legend ขึ้นเป็น 1 skill 2 skill ได้เลยนะครับ ก็ 1 ตัวสามารถอัพได้ 1 ขั้นนะครับ ก็ปกติแล้วสัตว์เลี้ยง Legend ก็จะใช้ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ น่าจะไม่ถึงแหละ 8 ตัวเนาะ เพราะว่าเขามีอยู่แล้ว อย่างละ 1 skill นะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเกนบุแบบนี้นะครับ เราสามารถแลก เศษแบบนี้นะครับ เก็บเศษให้ได้อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ปลดล็อก อัพก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่งบไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเขามาขายค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับ ก็มีการอัปเดตแก้ระบบนิดๆหน่อยๆนะครับ เพิ่มเติม ระบบกู้คืนทรัพยากรมานะครับ เหมือนเซิร์ฟนอกเลยเนาะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กู้คืนทรัพยากรที่เรา ไม่ได้ อันนี้มานะครับ น่าจะ patch ต่อไปน่าจะต้อนรับ EXP เกินเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่รีบ หรือแบบ เวลตันแล้วนะครับ ยังไม่ต้องรับก็ได้นะครับ ดอง EXP ไปก่อนนะครับ ดอง EXP ตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ โอ้ ไม่ได้ลงเยอะเลยเนาะ สำหรับสัตว์เลี้ยงเกนบุพวกนี้นะครับ หาได้จากไหนเนาะ นี่ครับ ไข่1ฟองสามารถเลือกเศษได้นะครับ สำหรับใครที่ มีไม่พอนะครับ สำหรับแลกใน อารีนาหรือโหมดจัดอันดับนะครับ ก็ใครที่ยังขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ ที่มีอยู่ในไข่นะครับ ที่เปิดให้ดู อย่างก่อนหน้าเป็นมิกนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการดอง เศษไข่ไว้นะครับ อย่างตัวนี้เป็นเกนบุนะครับ ถ้าแลกทั้งหมดก็จะได้อยู่ 45 เศษนะครับ ถ้าใครรีบก็ โหมดกิจกรรมจับแมลงนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงที่ร้านค้านะครับ ไข่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังขาดนะครับ ก็พยายามเก็บเหรียญไว้ก็ได้นะครับ แบบผมเนาะดองเหรียญไว้นะครับ เผื่อแบบจำเป็นฉุกเฉินขึ้นมาขาดอยู่ 5 เศษก็สามารถกด เอาได้เลยนะครับ 1,800 เหรียญเนาะ ก็มี Snow Queen ให้ด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับร้านค้าแมลงนี้แนะนำว่าเก็บไว้ตัวแบบ เราขาดอยู่ประมาณ 5 เศษแบบนี้ดีกว่านะครับว่า เจ้าสัตว์เลี้ยง Legend พวกนี้จะมาเลหลังตลอดนะครับ ก็ควรตรวจเช็คดูด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอเค <laughs> น่าจะแบบบั๊กๆอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ